ในวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นอุจจา วิราชนะครับแน่นอนละอุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง และตำแหน่งดีนะครับ ประการต่อมา ไอ้ที่ดาวใหญ่ๆเนี่ย ก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์จะมีดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ย้ายพร้อมกันนะครับย้ายวันเดียวกันแต่คนละเวลาดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศี มีนนะครับแล้วก็อยู่ราศีมีนไป2 ปีครึ่งส่วนดาวอาทิตย์จะอยู่ราศีกุม มีตำแหน่งเป็นประอ่อนกำลังสักนิดหนึ่งนะครับ และสุดท้ายเนี่ยวันที่ 23 กุมภาพันธ์จะมีดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกุมอีกตัวดาวอังคารนี้เมื่อเข้าสู่ราศีกุมจะมีตำแหน่งพิเศษเป็น อุจจาภิมุขเท่ากับมีดาวย้ายอยู่4ดวง แต่ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย กับมีดาวชุมนุมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่ราศีกุม นะครับดาวจันทร์มาอยู่แล้วดาวอังคารก็เข้าราศีกุมดาวพุธก็อยู่ราศีกุม นะครับดาวศุกร์ก็อยู่ราศีกุมดาวพระราหูก็อยู่ราศีกุมนั่นแปลว่า ครึ่งเดือนหลังเนี่ย6ดวงนะครับจะอยู่ราศีกุมหมดมารุมมาตุ้มรุมเร้ากันอยู่ดีร้ายเนี่ยรู้เรื่องกันเลยนะครับอันนี้เป็นตัวของการโยกย้ายของดวงดาวส่วนรายละเอียด12ราศีจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้ในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับลัคนาราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็ต้อง บอกไว้ก่อนว่าตำแหน่งแห่งหนเนี่ย ในช่วงเดือนนี้ทุกราศีต้องพูดก่อนเพราะมันจะเกิดตรุษจีนด้วยเกิดสุริยุปราคาด้วยในเดือนนี้นะครับมันจะวุ่นวายกันหน่อยแต่ไม่เป็นไรดวงของคุณดาวเสาร์ก็เข้าวินาศอีกช่วงครึ่งเดือนหลัง เอาเป็นว่านะครับมีดีมีร้ายสำหรับจุดดีเนี่ยเขาบอกว่าตัวของคุณเองเนี่ยใครที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมีโอกาสหายนะครับหนักเป็นเบาทุเลาจางหายมีโอกาสนะครับแต่อาจจะต้องมีการผ่าตัดอุบัติเหตุหรือทุกขลาภสักหน่อยหนึ่ง จึงจะเป็นการแก้เคล็ดไปในทีนะครับเรื่องของเงินทองเนี่ย อันนี้อาจจะต้องดูสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะตัวเงินทองเนี่ย มันอยู่ในเดือนดาวมีดาวพระพุธดาวพระราหูดาวพระศุกร์มารุมมาตุ้มกันแน่นอนอยู่ภพลาภะมันเป็นมุมทิศทางที่ดีอาจจะมีการค้าขายกำไรมาแต่ขอให้มีคุณธรรมนิดนึงเพราะตอนนี้ชาวราศีเมษเนี่ยโอกาสเอื้ออำนวยได้นะครับแต่ขอให้อยู่บนหลักคุณธรรมสักหน่อยนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับ โดนพุธกับราหูมาเนี่ยมันกะว่าพอไม่มีคุณธรรมไปโกงเขาเดี๋ยวสักพักเนี่ยโดนเช็คบิลเอา นะครับมันจะมีปัญหาตรงนั้นแต่ถ้าเกิดอยู่ในหลักความเป็นจริงแล้วแล้วกำไรตามปกตินะครับอย่างนี้ไม่เป็นไรกับการค้าขายได้กำไรงามมากรวมไปถึงหุ้นส่วนสัญญาหรือคู่ครองคนรักมันเป็นตัวเดียวกันโอกาสเขาบอกว่าช่วงนี้คนจะเข้ามาเยอะมีคนขายขนมจีบเนื้อหอมนะชาวลัคนาเมษนะครับหรือมีโอกาสมามีคนมาชวนลงทุนร่วมหุ้นต่างๆโอกาสลาภผลมันดี ช่วงเดือนนี้ดีมากสามารถลงทุนทำได้เป็นช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งนะครับช่วงขาขึ้นของคุณเลยก็ว่าได้เป็นช่วงที่เป็นกอบเป็นกำเลยก็ว่าได้นะครับสามารถลงทุนทำได้ อยู่ในมุมทิศทางจังหวะจับโคนที่ค่อนข้างจะดีและโอเคถ้าคุณจะไปเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆขึ้นเดือนหลังมีแนวโน้มประสบความสำเร็จมีคนลงหุ้นมีคนระดมทุนมีคนให้ความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดี ตัวของความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะมารุมมาตุ้มนิดนึงนะครับเพราะอังคารก็มาศุกร์ก็มาอยู่เรือนราหูอีกระวังมือที่2มือที่3ผมว่าพัวพันนะชาวลัคนาเมษตัวคุณเองเนี่ยต้องดูดีๆนิดนึงนะครับข้อดีคือคุณเนื้อหอมละมีคนเข้ามามารุมมาตุ้มแต่ข้อเสียเนี่ยตัวนิดนึงคนมีเจ้าของแล้วอาจจะหึงหวงแล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งลามกันไม่จบไม่สิ้น มันมีดีมีร้ายไงดีมากก็ร้ายมากนะครับก็ต้องบริหารเสน่ห์กันให้ดีๆส่วนเรื่องของงานเนี่ยผมแนะนำว่าในระยะนับตั้งแต่13 กุมภาพันธ์ของ 2569 เนี่ยยาวไป2 ปีครึ่งเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังดูแลตรวจสอบอย่าได้ไว้ใจนะคอยตาม นะครับดูแลเร่งรัดตรวจสอบสักหน่อยหนึ่งนะถึงจะเป็นผลดีหรือทำงานเบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาแบบนี้ผมว่า work ผมว่าดี นะครับ อันนี้คือตัวของชาวลัคนา ราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ